ไปประมาณสามรอบกว่ายังเป็นแปดแผงนะครับวันนี้รู้สึกยังไงครับที่สามารถชนะเลิศการแข่งขันของเราในวันนี้ครับ
เออ <laughs> ก็รู้สึกภูมิใจมากครับก็ นะ ก็ปลื้มมากที่รางวัลชนะเลิศนะครับ แล้วก็ ปลื้มไปกว่านั้นก็คือ แฟน เยอะมากครับ คนรัก เอ็กโซ เยอะมากจริงๆครับ
เอ็กโซกับ Millenium Boy รักใครมากกว่ากัน รักใครมากกว่ากัน อยากได้ใครกลับบ้าน นี่แหละครับเด็กไทยใจกล้าครับผม
ใช่ครับ
นะฮะ เออนะฮะเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยต้องรักนวลสงวนตัวแต่สมัยนี้ถ้ารักมันเสนอตัวเข้าไปเลยครับผมนะฮะ อ่าอายาเซโยภาษาหัวรู้สึกว่า อ่ะพูดหน่อยวันนี้รู้สึกไง
ครับก็รู้สึกดีมากเลยครับ
ครับ
ครับก็ ก็
ขอเป็นเกาหลีเดี๋ยวพี่แปลให้พี่เป็นคนเกาหลีเห็นหน้าอย่างนี้นะฮะแนว เค อาร์ นะครับไม่โคเรียนะโคราชนะครับผม
너무 기쁘고요.
ก็คือวันนี้ตั้งแต่เช้ากินข้าวมากล่องหนึ่ง
ผมพูดไปสามคำที่แปลออกมา
อ่าพูดพูดพูดอ่ะ
예, 너무 영광입니다. ก็ <laughs> 그래서
เฮ้ยเกาหลีมีคำว่าก้อด้วยเหรอ
เออพูดภาษาไทยนะพี่
โอเค
ก็ ก็ของเรานะครับ ถ้าไม่มีแฟนคลับของมิเลเนียมก็ไม่มีวันนี้ครับผม
โอ้โห
ขอบคุณมากครับทุกคน
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้นี่พิเศษหน่อยอ่าถอยถอยนิดนึงถอยนิดนึง น้องครับ
ครับ
นี่คนหรือเม่นครับเนี่ย
เขาเรียกเขา หล่อแบบแหลมคม
ว้าว ออกแนวแบบว่าถึง
ถึงหน้าไม่หล่อแต่เสื้อหล่อครับผม
เอ้ย เอาไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไปดิ
มาก่อนโอ้โห
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงวันนี้คว้าแชมป์รู้สึกยังไง
น้อยใจมาก จริงๆ พวกเราไม่ได้หวังจะมาคว้าแชมป์อะไรมากมายครับ
ครับผม
คือ อย่างอย่างแรกที่สุดที่เราหวังคือ อยากให้ทุกคนได้เห็นโชว์ที่พวกเราตั้งใจซ้อมกันมาแล้ว พวกเราเต้นออกไปแล้วทุกคนสนุกสนานนั่นแหละครับคือรางวัลของพวกเราครับ
ฝันให้ไกลไปถึง ดีไม่บอกอยากเห็นทุกคนบินได้ เอาไปบอกมาหน่อย
ขอบคุณครับ
อ้าว ขอสามคำให้แฟนคลับ สาม สวยจุงเบอร์ไม่ใช่ สามคำไอ้นี่มาพูดเองเลยป่ะเว้ย สามคำให้แฟนคลับ
รักบองตรง
ขอสามคำให้คนนี้หน่อยใครใครอยากพูด ให้ มาได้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  ได้ สามคำ หนึ่งสองสาม
น่ารักจุง
ได้ยินเป็นอะไรหน้าข่มขืนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ วันนี้รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงวันนี้
ก็รู้สึกดีใจมากนะครับไม่คิดว่าจะมีคนดูเยอะขนาดนี้
ครับ ครับ คือช่องทางในการติดต่อ ช่องในการช่องทางในการติดต่อวงครับเผื่อแต่ว่าอยากจะพาไปเล่นงานวัดไผ่เงิน ไม่ใช่พาไปเล่นที่เกาหลีเออ เอาเลย ช่องทางในการติดต่อ
ก็นะครับก็แฟนเพจนะครับชื่อ Millenium Boy Cover เอ็กซ์ โอ นะครับส่วน มีอะไรอีกอ่ะ
เออ เบอร์โทรเบอร์โทร เบอร์โทร
ก็ตอนนี้นะครับเอ็มเป็นเป็นเจ้าของร้านของผม
เมื่อกี้เมื่อกี้อยู่ข้างเวทีบอกว่าถ้าหลงทางโทรหาบังนะครับถ้าหลงแล้วโทรหาเอ็มครับผม ถูกเปล่า
ถูกครับ
เอา เอาขึ้นมาขึ้นมาเลย เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้บันทึกภาพจะเต้นอีกสองรอบเอาไหม สองรอบเอาไหม ถามพวกมันนี่ไหวหรือเปล่า ไหวไม่ไหว อยากดูป่ะ กี่รอบ ห้ารอบเต้นถึงจะสว่างเลยนะฮะ อยากดู Harlem Shake Harlem Shake เตรียมมาเปล่า Harlem Shake
มีเพลงไหมครับมีเพลงไหมครับไม่มีอ่ะโห
โอเคเขาบอกสามครึ่งไปเวทีนู้น Harlem Shake มีเปล่า
มีป่ะมีมีทำเพลงป่ะครับ
Harlem Shake
มีป่ะครับไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ใครมีในมือถือบ้างครับ
ใครมีมือถือบ้าง
ไม่มีป่ะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาติดกันนิดนึงขอเสียงปรบมือให้กับ Millenium Boy โอเคนะฮะ วันนี้นะครับก็จบแล้วสำหรับนะครับการแข่งขันนะครับ Cover Dance Battle of the Year ผมนะครับวีเจไทย